เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีชาว เอฟ ซี Mobile ทุกท่านกันด้วยนะ เออสำหรับคนที่แบบ บ่นเยอะๆนะครับ สองพัน แต้มเนี่ย ไม่คุ้มเลย นะ อาร์ เก้า นะ พลังแฝงมาน้อย ตอนนี้ก็พลังแฝงได้ทำการปรับมาแล้วนะ ก็เพิ่มมาเป็นแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับ ยิงไซก้อยกับเลี้ยงเร็วนะครับ โอเคปะ ไม่ต้องพูดเยอะ เราจะใช้เป็นแผน สี่สามสาม นะ อ่ะเดี๋ยวเรากดเลยในค้นหาเฟนนะครับ ก็คือเมื่อกี้อ่ะจะอัดอัดแล้วแหละ แต่แบบต้องมาอัดใหม่นะครับ เพราะว่าหนึ่ง คนออกเกมพอมันออกเกมแล้วมันแบบ ทำให้ผมแบบ ต้องมานั่งอัดใหม่อ่ะน่าเบื่อนะครับ ไป ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ มา อันนี้ผมก็จะใช้ skill เป็น เปลี่ยนเลนนะครับ ตอกส้นแล้วก็สับออกแล้วก็กระดกบอลขึ้นนะครับ อีลาติโก้ไม่ได้เอาเข้ามานะ เพราะว่าเน็ตมัน delay นะครับ ผมก็เลยแบบไม่อยากใช้อีลาติโก้ อีลาติโก้เนี่ยถ้าเน็ตมัน delay เนี่ย มันจะทำให้นักเตะเราแบบ ใช้ skill ช้านะครับ ค่อนข้างที่จะช้ามาก มา เป็นไง เป็นไง แค่แค่ลูกแรกก็แบบ โหดแล้วอ่ะ แค่สิบนาทีแรกก็โหดแล้วอ่ะ เออปรับมาแบบผมผมรู้สึกว่ามัน สำหรับผมนะ เรื่อง skill พลังแฝงเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยงหรอก แต่ผมมาเกี่ยงตรงที่ว่าเรื่องมันลงต่ำนะครับ แต่ผมลองเล่นดูเกมแรก เฮ้ยมันก็ยืนสูงอยู่นี่หว่า มันปรับความการยืนมาหรอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนที่มันยังไม่ปรับมาน่ะ มันลงต่ำนะ มาซีดาเรามา ไปมันไม่ได้ โอ้โห อือหือ มามา จะพยายามใช้ อาร์ เก้า ให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ มาเฮียโร่เอ้ย นี่ ดักบอลอยู่ ไปครับ ไป โอ้โห เสียดายล้ำหน้า ถ้าไม่ล้ำหน้ายังไงยังไงก็โดนเมื่อกี้อะ ล้ำหน้าเสียดายเสียดายเสียดายมาก มา ไปครับ อาเก้ามา เฮ้ย อาเก้าเล่นคนเดียว ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ อาเก้าก่อน ไปครับ ขำว่ะ เอ้ย เกือบ เกือบ ไปครับซีดาน มา เสาแรก เนี่ย เอาจริงๆอะ เอา เอาตัวอื่นยิงก็ได้นะ แต่เราจะมาเน้น อาร์ เก้า โดยเฉพาะ มาครับ เอา ออกเกมอีกแล้ว ออกเกมแล้วก็แคปหน้าจอ โอเค เดี๋ยวไปดูเกมที่สองเลยดีกว่าเนาะ ก็โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่สองนะ เพราะว่าเกมเมื่อกี้ที่ อาร์ เก้า เรายิงได้สองลูกก็เขาก็ได้ทำการออกไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมานั่งอัดใหม่อีกละ ไป ไปดูเกมที่สองกันดีกว่าปะ ก็จะพูดถึงว่า อาร์ เก้า ร่างนี้แม่งเก่งเก่งนะ สกิลแม่งเยอะมากนะ แล้วก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็น อีลาซิโก้ เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากใช้สกิลแบบมันๆ หวังว่าจะไม่ออกอีกนะ ถ้าออกนี่ก็คือต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เลยล่ะ จริงๆ เหนื่อย ไม่ใช่อะไรหรอกเหนื่อย เอ้า อ๋อ นึกว่าเน็ตไม่ดี ใช้เป็นเน็ตตัวเองนะครับเนี่ย ไม่ได้ใช้ Wi-Fi คือมันไม่ได้ลื่นไหลเหมือน Wi-Fi นะครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่ทำงานแล้วก็อัดด้วยมือถือเครื่องเดียว มา อื้อหือ แผนเขาก็จะเป็นแผนนี้เลย แล้วใครยืน ซี บี ไว้อีกตัวหนึ่งของเขาอะ เราก็ได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะ เราจะงัดทุกอย่างที่มี มา สู้ๆ ทาคิชิ โอ้โห เกิน โอ้โห เกือบไม่ได้หรอ ไม่ทัน โดนผลักนะครับ อาก้าเราโดนผลัก ปิวเลย เมื่อกี้ ไป แบ็คแฮม เดวิด แบ็คแฮม โอ้โหติด เกือบสวยเกือบสวย มาเก็บโอ้ย เยลโล่เยลโล่มา ไปครับซีดาน อาเก้าดึง โอ้โหคนเดียวไม่ไหว โดนลุมสามแต่อาเก้าได้อยู่ โอ้โหโอ้โหฟาวหน่อยเถอะโอ้โหโดนลุมขนาดนี้อาเก้าผมก็ไม่ไหวนะเนี่ย ต่อให้เป็นสิบอาเก้าก็ไม่ไหวนะ โดนลุมสามตัวเออมา อ้าวเรียบร้อยมีกระตุกนิดหน่อยด้วย ซีดานครับ อ้าวแย่จัด เอื้อ <laughs> ผมเล่นอะไรวะ มาครับ ซีดานอีกทีนึง วันไม่ได้ โอ้โหโดนดึง โอ้โห เอาจริง เกมนี้มันไม่มีกรรมการใช่ไหม โดนลุมเข้าโดนลุมดึง โดนทุกอย่างที่แบบตัวเองจะโดนแล้วอะ โอ้โหคาซิยาสผมมา เฮ้ยโอ้ยอาเก้าแม่งดีจัดเลย ผมไม่หวังพึ่งอาเก้าก่อนนะตอนเนี้ยหวังพึ่งตัวอื่นก่อน ไปไปไป โอ้โหจึงเบียดเบียด อาเก้าผมโอ้โห อะไรอ่ะยิงตรงกรอบนี้มันเลยเสาทุกทีเลย นี่ไง เล่นเยอะเล่นเยอะ <laughs> เล่นเยอะก็โดนแค่นั้น ได้รีวิว อา เก้า แล้วคลิปนี้ มามามา ยังไม่ได้ใช้ลาติโก้เลยนะครับโอกาสไม่ค่อยมีให้ใช้ให้เห็นเลย ส่วนมากจะโดนเข้าสองสามอ่ะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วอีลาติโก้อ่ะ ใช่ไหม ใจเย็นพ่อหนุ่ม ว่า มาครับ เรายังได้อยู่ เล่นบอลเร็วครับ จังหวะนี้ ไปครับ ซีดาน เบคแฮม โอ้ย คืนกำลังก่อน แทงมา อาเก้ามา วินิ โอ้โห ไป ล็อกหมุน ซีเบคแฮมมาครับ โอ้โห เบคแฮมช้าเกิน มึง อาร์ เอ็ม ยิงไหมเนี่ย มึงไม่มีความ ความที่แบบ ในการพลิกตัวเลยเพื่อน อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวก็อยากให้ดูเล่นสนุกสนุกนะ มันปรับมาใหม่มันก็ดีอ่ะ ผมว่า ใครที่แบบบ่นเยอะๆก็ นั่นแหละ เขาปรับมาให้แล้ว ถ้าเล่นไม่ได้อีกก็ ควรจะลบเกมทิ้งแล้วนะครับ โอ้โห โดนไม่ฟาวอีก โอ้โห ขนาดนี้ ขนาดนี้ นี่ นี่ไง อาก้าเราไป ฉีกกระชาก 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 ยิง โอ้โห เป็นไง ลูกนี้ เน็ตก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าใช้มือถือ เน็ตมือถือตัวเองนะ อาจจะดูติดติดขัดขัดๆก็นั่นแหละ <laughs> ตามสภาพ ปกติมา เอาลาอูนไป อ้าว พอจะรีวิวอะไรนี่ เน็ตปิงจัดเลย เออ ทำไมเน็ตปิงจังอะ เอ้ย มาแล้ว เอา ไปครับ โรฟิโก้ เรายังดึงได้อยู่ ไป อาเก้าจะได้หรือเปล่า ตรงนี้ มาครับ อยากได้อาเก้าอีกสักลูกหนึ่ง มันไม่ได้มา โอ้โห หรือจะเชื่อเลย เออ เชื่อแม่งต้องโง่ขนาดไหนวะ หลุดมาคนเดียวแล้วยิงไม่ได้ <laughs> ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบเป็นเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ดีนะเน็ตมันมาเสียๆตอนครึ่งหลังนะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย ไปละ บ๊ายบาย